สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้ามะม่วงนะคะ ก็วันนี้ชีวิตติดดิน in Germany จะพาเพื่อนๆมาทำกะปิหวานค่ะ
ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำตาลปึกนะคะเพื่อนๆ หรือบางท่านจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายก็ไม่ผิดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีหอมแดงซอยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะปิค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ พริกแห้งเราก็หั่นให้มันเป็นเล็กๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพริกป่นค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าต้มนะคะ หรือเพื่อนจะใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปที่เป็นขวดก็ได้ค่ะ นิดนึงนะคะ
คราวนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็เอาน้ำนะคะ ตั้งใส่หม้อนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลจะได้ไม่ติดก้นนะคะเพื่อนๆ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำตาลก้อน หรือน้ำตาลปึกลงไปนะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ไม่ผิดนะคะ แต่ที่นี่ใช้น้ำตาลก้อน เพราะว่ามันจะได้ความหอมของต้นปาล์มด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ไฟปานกลางถึงแรงนะคะเพื่อนๆ เพื่อว่าน้ำตาลจะได้ละลายเร็วๆนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะ เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ และเราก็ใส่กะปิตามลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่กะปิตามลงไปแล้วก็คนให้กะปิละลายนะคะ กับน้ำตาลเชื่อมนะคะ บี้ๆนะคะเพื่อนๆ ให้กะปิละลายนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาใส่พริกแห้งกันเลยค่ะ ที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยนะคะ ใส่ตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ก็ถึงคราวน้ำปลาร้านะคะ ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ก็ตักลงใส่ลงไปเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ จะใส่มากใส่น้อยค่ะ ต่อกันด้วยพริกป่นเลยนะคะ ใส่ตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ คนๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตั้งไฟสักพักหนึ่งค่ะ สักประมาณ 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เรามาปอกมะม่วงอย่างไวกันเลยนะคะเพื่อนๆ มะม่วงนี้ก็ได้มาจากร้านซุปเปอร์มาร์ทธรรมดานะคะ ไม่ใช่มะม่วงไทยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงนำเข้าจากประเทศเปรูนะคะเพื่อนๆ รสชาติก็จะไม่เปรี้ยวค่ะ แต่ว่าอยากทานน้ำปลาหวานนะคะ ก็เลยซื้อมาค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงลดราคาด้วยนะคะ แต่ว่าได้ลูกไม่ค่อยดิบค่ะเพื่อนๆ ได้ลูกสีเหลืองๆนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็เอาไปล้างสักหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาหั่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำพริกน้ำปลาหวานนะคะ กับมะม่วงค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นอกจากมะม่วงแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ยังจิ้มแอปเปิลได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ คือแอปเปิลมันไม่ได้เปรี้ยวนะคะ แต่ว่ามีความอยากทานน้ำปลาหวานนะคะ ก็เลยหั่นแอปเปิลมาทานด้วยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ อยู่เมืองนอกนะคะ ไม่มีสำเร็จรูปขายเหมือนบ้านเรานะคะ เพื่อนๆ อยากทานอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ